ในกรณีที่ถ้าสมมติเราตีแย่งบ้านหรือแย่งร้านเสร็จไปแล้วใช่ไหมแบบว่าเราตีกันแค่สองแก๊งและทีนี้อยู่ในช่วงที่แบบว่ากำลังรอแล้วมีแก๊งหนึ่งมาเจอ แล้วจะรู้ได้ไงครับว่าแบบว่าตีไปแล้วหรือว่ายังไม่ตี
งั้นเดี๋ยวผมพูดสรุปอี
เอาแล้วสรุปเลย
เอาเอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
กรอบให้แทนทองสุกแล้วก็ถ้ามันไม่ work เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีก็ได้ครับก็คืองัดร้านกับงัดบ้านต่อไปนี้ก็คือ ถ้าสมมุติว่ามาเจอแล้วตกลงเวลาแล้วก็คือเล่นได้เลยแก๊งตัวเองที่ตกลงด้วยก็คือมาเติมได้ตลอดก็คือตามจำนวนกำหนดก็คืองัดบ้านกี่คนก็ได้แต่งัดร้านก็คือสูงสุดห้าคนถูกต้องไหมครับ
ไม่เคยอ๋อ
ถ้าตกลงเวลาแล้วแก๊งอื่นที่เขาเล่นไปแล้วแก๊งอื่นห้ามเติม นะครับ งัดบ้านเหมือนกันถ้าถึงแม้ว่าจะตียังไม่จบหรือตีจบไปแล้วถ้าไม่ได้ตกลงเวลาตั้งแต่แรกก็คือห้ามเข้าแต่ถ้าแก๊งตัวเองที่ตกลงเวลาไปแล้วสามารถเติมได้ตลอดเวลา
ใช่ใช่อย่างอย่างน้อยมาทันสักหนึ่งคนนะครับนั่นแหละก็ถือว่าคุณมาทันแล้ว
ใช่
จะได้รู้ครับว่ามีแก๊งไหนเล่นบ้างหรือว่า
แต่ว่าไม่นับกรณีที่สมมติว่าผมมาคนเดียวครับเล่นกันไปก่อนอันนี้ไม่ได้ก็คือถ้าสมมติว่ามาคนเดียวเริ่มเล่นแล้วคือโดนตีตายก็คือจบไปเหมือนกันนะ
อ่าใช่ใช่
อ้าวแล้วแล้วอีกสี่คนอยากก็คือห้ามเข้า
สี่คนก็ สี่คนก็มาเติมได้แต่ว่าอีกคนนั้นก็คือโดนตีตายไปแล้วนะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคครับ
ใช่ใช่หมายถึงว่าไม่ไม่ใช่แบบ เล่นกันไปก่อนเลยครับเดี๋ยวรอครบผมค่อยเล่นอย่างเงี้ย
ไม่ได้ยืนนิ่งๆอ๋อโอเคครับ
ใช่ใช่แต่เติมได้ตลอด ถ้าเป็นคนแก๊งเดียวกัน
อืมงั้นขอสอบถามหน่อยได้ไหมครับ
อาจจะเป็นการขอเพิ่มเวลาก็ได้
ครับว่า
ได้ครับ
ในกรณีที่ถ้าสมมติเราตีแย่งบ้านหรือแย่งร้านเสร็จไปแล้วใช่ไหมแบบว่าเราตีกันแค่สองแก๊งและทีนี้อยู่ในช่วงที่แบบว่ากำลังรอแล้วมีแก๊งหนึ่งมาเจอ แล้วจะรู้ได้ไงครับว่าแบบว่าตีไปแล้วหรือว่ายังไม่ตี แก๊งที่ตีชนะอาจจะเหลี่ยมก็ได้หรือเปล่าครับว่าแบบเอ้ยตีไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวฮะ
งงหรือเปล่าหรืออาจจะยังไม่ได้ตีก็ได้แต่อาจจะเหลี่ยมว่าเอ้ยเราตีไปแล้วนะอันนี้เป็นของเราแหละ
งง
อ๋ออันนี้ผมว่าอยู่ที่จิตสำนึกอะผมว่าถ้าเหลี่ยมก็เหลี่ยมได้แต่ว่าผมว่ามันอยู่ที่
มันอยู่ที่
ความแฟร์
ก็
คนละครับเอาง่ายๆเรื่องอยู่ที่คนละ
มากกว่าอันนี้มันแล้วแต่อะถ้าอยากเหลี่ยมก็เหลี่ยมแต่ว่าผมว่าถ้ามารู้ทีหลังมันก็
มันน่าจะมีผล
รู้ทีหลัง
ค่อยว่ากันอีกที
มันน่าจะมีผลที่ตามมานะ
เออ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ใช่
ผม
เออ
ไม่รู้ทีหลัง
ว่าอันนี้คือไม่ไม่ปิดกั้นอยากเหลี่ยมก็ได้แต่ว่าถ้ารู้ก็ค่อยว่ากัน
ผมผมว่ามันมันก็แบบมันก็เหมือนกิจกรรมร่วมอะครับมันผมว่าอย่าเหลี่ยมกันเลยครับก็ นั่นแหละครับก็อย่าเหลี่ยมเลยถ้าเกิดเหลี่ยมก็นั่น
คือไม่ว่าจะเป็นกรณีสมมติว่าอย่างอย่างเจอทุกวันสมมติว่าแก๊งเอ ไม่ไม่จอดรถหน้าร้านไปแอบยืนเฝ้าอย่างนี้อันนี้ก็คือไม่ผิดนะอันนี้มันก็อยู่ที่เหลี่ยมแต่ว่าถ้าเจอก็คือเล่นร่วมกันแบบอยู่ที่ว่าคุณอยากเล่นหรืออยากเหลี่ยมอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือมาว่ากันทีหลังคือไม่ผิดเหมือนกันงงไหม
อืม
ใช่ครับ
ขอถามหนะครับ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวผมขอวนไปที่งานร้านนะครับ เห็นตอนแรกบอกว่ามีจำกัดแค่ห้าแก๊งหรือว่าในช่วงเวลาที่กำหนดเนี้ยสมมติผมนัดแบบเออเจ็ดถึงเลขเจ็ดอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดมันมีเกินหกเจ็ดแก๊งมาอย่างเงี้ยถือว่า
ครับ อ๋อไม่
ไม่
ไม่ครับ
ไม่ไม่ไม่จำกัดแก๊งครับก็คือ
จำกัดแค่คนครับห้า
โอเค
ใช่กำจัดแค่ห้าคน
คนแต่บ้าน
โอเคครับ
แล้วก็
ไม่จำกัด
คือมาถ้ามาตันทันเวลาก็ได้เล่นแค่นั้นเลยครับ
มากี่โตก็ได้มากี่โตก็ได้เอ้ยมากี่แก๊งก็ได้
ว่าบ้านนี้ผมไม่รู้ว่าอย่างเวลอื่นยังไงอันนี้คือแล้วแต่ตกลงกันแต่อย่างเวลสี่ก็คือเราตามนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ร้านเดิมใช่
ประมาณนี้ ถ้ามันไม่ work ผมว่าเราก็คุยกันใหม่ก็ได้หมายถึงว่าลองเปลี่ยนวิธีนั่นนี่นู่น
หรือใครมีอะไรเสนอไหมครับ ตรงนี้
เห็นด้วยนะ
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็โอเคนะมันก็ไม่ได้แย่
ไม่ไม่งั้นก็สรุปตามนี้นะครับ โอเคไหม
ไม่น่าจะมีแล้วครับตามนี้นะครับดี
โอเคครับโอเคครับ
ครับขอบคุณทุกแก๊งครับ
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับ
ขอบคุณที่เสียเวลานะครับ
ขอบคุณนะครั
ครับ
ไปทำอะไร
ถั่วงอก